3 ยกบนเวที มวยหญิงนะคะต้นกล้ามวยไทยจะได้ลุ้นได้เชียร์กับแฟนมวยเชียร์มวยค่ะ ว่ากันเลยค่ะเชียร์กันเลยสมศักดิ์อังกโสหนึ่งในทีมงานชุดเพชรตะวันใหม่ทำหน้าที่บนเวทีนะคะ ดูแล้วมีความเหมือนที่แตกต่างอยู่นะ มวยหญิงของเรา ว่ากันที่3 ยก เดี๋ยวนี้ก็แชมป์นะ ทีมงานป๋าแขกนะคะน้ำเงินก็เอาน้อยทีมงานคลินิกยนต์เลสซิ่ง ทีมงานช่างถาสิทธิ์หม้อน้ำ1,200ไปกลับก็ 2,400 ค่ะทุนการศึกษา เต็มที่เลยนะคู่ต่อสู้เรา น้ำเงินต้นกล้ามวยไทย ตามต่อยกสองยกสอง คุณวิทยาศรีธัญรัตน์วันนี้ยอดมวยสยามนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากดอลล่าแฮร์ฟอร์ดดอลล่าแฮร์ฟอร์ด ต้องจำชื่อนี้ไว้ให้ดี สร้างสรรค์ต้นกล้ามวยไทย ให้ลูกหลานเราได้ชกทุกคู่ ทุกคู่ ยกสอง ทีมงานเพชรดำที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ โอ้ ดูมวยชายมาหลายคู่มาดูมวยหญิงเป็นยังไงเป็นยังไง เอาทำนะหลีกทางหมอด้วยนะสองหนุ่มน้อยนี่ นักชกต้องหลีก อยู่ตรงบันไดนี่ต้องหลบทางแพทย์สนามด้วยนี่คือทางขึ้นของแพทย์สนาม บรรยากาศมวยผู้สำคัญ ฟ้าลอยเหยี่ยววิหกตามที่เสียวินเลย เราจะได้จับคู่สำคัญสำคัญขึ้น5 ทุ่มได้ไล่เรียงกันเลยนะคะ เอายกสุดท้ายยกสุดท้าย วันนี้ขอบคุณแฟนเพจของพักยก287ด้วยนะคะไลฟ์สดก่อนติดขอบ ยกสุดท้ายช้ำรักนี่แดงเงาน้อยน้ำเงิน อาจารย์สมศักดิ์คงกโสทำหน้าที่บนเวที รุ่นต้นกล้ารุ่นใหม่สร้างสรรค์ด้วยกันส่วนคู่สำคัญสำคัญคู่เอกคู่รองคู่ครับ เตรียมไว้เลยช่วง5 ทุ่มครึ่ง ช่วง5 ทุ่มครึ่ง เราไล่เรียงไว้แล้วครับแพทย์โป้ครับไล่เรียงไว้ตอนนี้30 กว่าคู่ ไปถามป๋าหลอกับคุณเหี่ยววิหก แล้วก็เสียวินเลยไล่เรียงมาเลยครับ5 ทุ่มครึ่งคู่เอกคู่รองคู่ครับ เข้าสู่ปลายยกสุดท้ายนะคะ จบ รอผลอย่างเป็นทางการ 2004 จะอยู่ที่คู่ไหนจะอยู่ที่ฝั่งไหน ไปที่น้ำเงินนะคะ เฟซกันน้ำให้
เขาบอกว่าเปรียบมวยนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับช่วงนี้
ตอนนี้เหมือนเอาบุญแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ว่าต้องเปรียบหลายว่าต้องเอาเงิน40 50 คู่หรอก
ไม่น้อยกว่า50 คู่
มันสิปวดหัวแบบมือนี่นี่21กับตลาดหนองไข่นก ช่วงนี้ประมาณ30 กว่าคู่ก็พอแล้วล่ะ
เอาละครับเพลงเข่าครับ นี่ครับมงคลเพชร ว่าไงแบงค์แสน มีโต้มีเถียงไหม เพลงเข่ายัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ขวาตี เอาละครับขวางได้ขวางไป แบงค์แสน แบงค์แสนจะออกอาการท้อแท้ เอาต้องเก็บอาการ เจ็บก็ทำเป็นไม่เจ็บครับ อย่าออกอาการให้เห็นครับเข่าอีกทีหนึ่ง ขณะที่มงคลเพชรแหมวันนี้ แกกะเผด็จศึกแล้วนะครับ ถือว่าเผด็จศึกได้ไหมเดินเข้าไป จับมา เอา ลูกช้าโดนงับไปแล้ว เอาละครับแบงค์แสน พ่อเสือบอกศอกสิ แบงค์แสนจะทำได้ไหม เอาละครับ มงคลเพชรจะเผด็จศึกได้ไหมได้มาหนึ่งนับนี่ เอาละครับยังขวางได้อยู่ เอาละครับตวีวุฒิสับต่อครับ มงคลเพชรออกแข้งขวาไป ดูครับเข้าไปขวางตี ซ้ายแม่ ยังไม่ถนัดครับ ยังไม่โดนจังๆครับแม่แบงค์แสนแกยังอยู่ได้ครับ ขยับต่อครับมงคลเพชร พยายามจะบวกด้วยศอกนะครับแบงค์แสน เท
อะไรเนี่ยกูมวยตามฟาหลอกับเยียววีหงแจงมากนะคะ ใครครับเคลื่อนไปพี่น้องเฮา
แต่จะเป็น
ยกสุดท้ายครับ
พยานว่าเมฆแดงจะกลับพร้อมโฆษกจริงหรือเปล่า มาดูครับ
เพิ่นก็เข้าใจเฮาแล้วก็อะไรเลี้ยงตามที่ปลาหลอกับเยียววีหงบอกมานั่นละนะ
ดูครับยก3แล้วนะครับ ยกที่2เดินไปหนึ่งนัดนะครับแบงค์แสนมายกนี้ อ้าวมงคลเพชร ทีมงานชักถาว่ายังไงจะเอาให้อยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเอาคะแนนครับ มีทางเลือกอยู่2ทาง เอาละครับจับแล้วตีไปเรื่อยครับตอนนี้ อ้าว ก็ ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่ใช่วันของเราครับไปฟิตไปซ้อมมาใหม่ครับแบงค์แสน ผลอย่างเป็นทางการครับไปที่ มงคลเพชรสิทธิ์หม้อน้ำ